ตอนแรกก็คือว่า เป็นแนวคิดเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนะคะ คือว่าเราคิดว่าอาหารแบบนี้ยังไม่มี การทำ ไอเดียตรงนี้ขึ้นมานะคะ ว่าอาหารทุกอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะ มันสามารถทำให้ เราทานแล้วรู้สึกว่าอร่อยไม่จำเป็นต้องมีเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งดีต่อสุขภาพ ซึ่งมันเป็นสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ ที่จะทานไม่ว่าเป็นกระเทียม เป็นเผือกเป็นเห็ด ของพวกนี้ที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ คือเราใช้มาผลิตขนมจีบติ่มซำตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด5รายการนะ5อย่างนะคะ ที่เราเอามาทำนะคะ ก็จะมี หยกมงคลนะคะ ซึ่งก็เป็นความหมายที่ดี ซึ่งในนี้ก็จะมีทั้ง สาหร่ายวากาเบะ แล้วก็มี กุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็จะ มีผำด้วยนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่เราหาทานยาก ซึ่งไม่ค่อยจะมีให้เราได้ทานนะคะ ก็เป็น ผำนี่เป็นสาหร่ายน้ำจืดนะคะ ซึ่งก็ให้คุณค่าทางอาหารได้เยอะนะคะ แล้วก็จะมีเผือกทอดนะคะ เผือกทอดตรงนี้ก็จะเป็นไส้ข้างในเนี่ยจะเป็นโปรตีนเกษตรนะคะ ที่เราใช้ทำแล้วก็มีส่วนผสมของพืชเกษตรอีกหลายอย่าง แล้วตัวของเผือกนี้ก็จะใช้เป็นเผือกจริงๆนะคะ ซึ่งก็ทำให้รสชาติที่เราปรุงมาเนี้ยอร่อยนะคะ แล้วจะมีอันนี้จะเป็นถุงทองนะคะ ถุงทองนี้ก็จะมีเห็ดมีอะไรหลายอย่างด้วยกันเป็นพืชเหมือนกัน ซึ่งทำให้มีรสชาติที่อร่อยมากนะคะ ถ้าเราจะลองทานดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เกี๊ยวสามสหายนะคะ ก็จะมีทั้งโปรตีนทั้งพืชทั้งอะไรนะคะ จะเป็นไข่ด้วยนะในนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น เหรียญ เงินเหรียญทองนะคะ ก็ข้างในก็จะเป็นไส้หน่อไม้นะคะ ก็จะปรุงรสด้วย ของที่จะเป็น พืชเกษตรนี้นะคะ ก็ทำให้รสชาติดีมากนะคะ ทานแล้วก็ได้กับสุขภาพนะคะ ไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วมันจะเป็นผักเป็นเห็ดเป็นอะไรเนี่ยค่ะ ให้กับร่างกายเราดีนะคะ ในการทานอาหารพวกนี้นะคะ อาหารพวกที่เป็นเห็ดเป็นผักพวกนี้นะคะ คือมันจะมีกากใย มันมีโปรตีน มีอะไรหลายอย่างนะคะ ซึ่งเราคิดว่าถ้า ทำตรงนี้บางทีการจะทานเห็ด เฉพาะเห็ดเนี่ยมันก็ทานยากนะ บางคนก็จะทานไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราเอามาแปลงทำเป็นอาหารที่มีตัวผสมตัวปรุงที่มันให้มัน balance กัน แล้วก็ทานแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเห็ด แต่ข้างในมันจะเป็นเห็ดอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้คนทานได้เยอะค่ะ
OKMD เล่นมีส่วนมาช่วยอะไรมากน้อยเพียงใด
อ๋อช่วยได้มากค่ะให้แนวคิดให้การพัฒนาอาหารที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้เงี้ยค่ะก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าตรงนี้ให้กับเราแล้วก็ทำให้การตลาดเนี่ยในอนาคตข้างหน้าซึ่งคนจะหันมาดูแลใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นน่ะก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะก็ขอบคุณ OKMD ที่ให้ องค์ความรู้ในเรื่องการเกษตรอาหารเกษตรพวกนี้นะคะ